เอาหมอ เดี๋ยวผมจิมเพื่อเป๋นน้ำใจ๋ ผมอุตส่าห์เดินทางมาเป๋น 100 กิโลนะครับ เพื่อเดินทางมานะครับ แต๊ แต๊ครับ หมอจิม ถ้าบ่กิ๋นก็ครับหมอ
ได้คิงตักเซอะตักแง้ว หื้อเปิ้นกิ๋น
โอ้
เอาตักนะ กำน้อยๆ
โอ้ อย่างผมนะครับ
จืด โอ้ยเซน แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย เอ็น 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 เอ็น
วันนี้พับกบ พบกับ
วันนี้ลาบป๋านะครับ
แม่ ลาบป๋า
ครับผม
ไม่ใจ้ใหญ่
ลาบป๋าเพี้ยนี่น่าจะ
ครับผม
โอ้ อู้ผิด ส้าป๋า
ครับผม วันนี้นะครับมาทำเมนูที่เมืองฮอดนะครับ วันนี้ผมมาทำเมนูส้าป๋าเพี้ยนะครับ อันนี้เป๋นสูตรตางเมืองฮอดเปิ้นนะครับ อันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานนะครับ เอกบาร์เบอร์นะครับ ซึ่งเป๋นพ่อของน้องปิ่นเปิ้นนะครับ หื้อความต้อนฮับเป๋นอย่างดีนะครับ อันนี้ผมก่ำลังจะมาทำเมนูส้าป๋าเพี้ย มาบันเทิงกั๋นเลย
เอาเลย
เอาเลย
อันนี้ขอบ
ต้องใส่เกล็ดมันก่อน อันนี้ใส่ผักก่อนครับ
ลูกมือ ลูกมือ ลุงชัย เอาเกล็ดขว้างเลย ลุงชัย เกล็ดขว้างเลย เอาเกล็ดขว้าง
โอ้ย
ขว้างโป้อย่างเปิ้นอุตส่าห์ทอดกรอบ
โอ้ ผมบ่มัก ใส่กับผักเปาะ ใส่กับผักเปาะ
คิงบ่มัก คิงก็บ่ต้องกิ๋น ไอ้เสม
อ้าว
ไป
มันมืดแล้วนะลุงชัย ผมบ่ใจ้กู้เล่นลุงชัยเนอะ
ฮะ ก็บ่ใจ้กู้เล่นคิง ไปไก๋ๆ ตี๋น
เดี๋ยวถามเปิ้น ลองถามหมอเปิ้น หมอปิ่น หรือว่าถามป้อเปิ้น เกล็ดนี่ต้องใส่ตวยก่อครับป้อ
ใส่ครับ
ใส่ค่ะ
อ๋อ ใส่กี่อันครับ
ใส่หมดเลยค่ะ
ใส่หมด แล้วซอสล่ะครับ ใส่ก่อครับป้อ ซอสซีอิ๊ว หมอใส่ก่อครับ ซอสซีอิ๊วต้องใส่ตวย
ใส่ค่ะ
ไปใส่อย่างไรล่ะ
อันนี้หมอเป๋นลูกมือ
ใส่บ่ได้ ก๋วยเตี๋ยว ถ้าไก่อันนั้นมันเป๋นก๋วยเตี๋ยว
ใส่หมดเลยเนาะ ใส่อย่า โอ้ หมอใส่หมดเลยได้ก่อครับ ใส่หมดขวด
เจ้าพ่อของลุงชัย
อ๋อ ใส่เฉพาะของลุงชัย คิงจะใส่กะ
บ่ใส่
อ้าว บ่ใส่หมอ คิงเอาอย่างใดแน่ คิงจะใส่ก็ว่าบ่ใส่
ก็เต้าเจี้ยวคิงใส่ฮะ ป้อคิงอยากไอ้เสม
บ่ใส่ เอา อันจะใส่อย่างพ่องบอกมาเลยครับ
โอ้ แล้วแต่เปิ้นเนอะ
เอาอี้ดีกว่า วันนี้ถือโอกาสหื้อคุณหมอปรุงรสดีกว่า เนาะ คุณหมอปรุงจ้างก่อครับ
พอได้
พอได้จัดการเลยครับ
เอาเลย
คุณป้อตวยจ้วยตวยครับ ใส่
เป๋นลูกมือป้อ
ครับ เป๋นลูกมือป้อ อันนี้ก็มีเครื่องนะครับ ก็จะเป๋นต้นหอมผักชี หอมหัวใหญ่ และพริกขี้หนูซอย
จ๊อนไหมจ๊อน
นะครับ พริกขี้หนูซอยนะครับ ลุงชัยกิ๋นเผ็ดก่อครับ
บ่เผ็ด
ใส่พริกนักๆ เลยครับ ใส่พริก
หมดถุงแล้ว
ครับผม ใส่นักๆ ไปซื้อมาแหม เดี๋ยวใค่ขอไปซื้อมาแหมสักกิโลเนาะ เพราะลุงชัยบ่มักเผ็ดไหมก่อครับ ผมถามลุงชัย
ซื้อมาเป๋น 10 กิโลก็แล้วแต่ป้อคิงเด้อ
ลุงชัย มันแค่แห้งไปหน่อย มันบ่ได้ซดน้ำ ขอกะละมังจากคุณหมอไปเอาน้ำปิงเนี่ยมาใส่ มันจะได้รสชาติ
ต๋ามใจ๋ป้อคิงเด้อ
มันบ่ได้กำดีอะ ผมจะอู้ดีกับลุงชัยเนี่ย
เออ
เพื่อความอร่อยอร่อยเนี่ย
คิงบ่ฮากเลือด คิงบ่ต้องกิ๋นไอ้เสม
เอ้า
คิงไปมาเรื่องมาก ไป
บ่ใจ้ เอาลุงชัยสามารถไปตักน้ำมาได้ก่อ มอกถ้วยเนี่ย ผมจะได้เอามาใส่
โอ้ย หยังเอาน้ำปิงมาใส่นี่
ไอ้หยังอะ
ใครมาฮากเลือดได้
เอาก็สูตรตังเพ กูจะเอา เออ แพงพริกแพง เข้าใจ๋ก่อ
คิงบ่ต้องกิ๋นเลยไอ้เสม
เอา
เรื่องมาก คิงจะกิ๋นเหรอ
กิ๋นครับ
กิ๋นก็กิ๋นไป
แล้วคนอื่นเปิ้นยังบ่เกยด่าผมเลย เปิ้นบ่มีก๋านด่าผมเลย แล้วคุณน่ะด่าผมคนเดียว ด่าเพราะสาเหตุอะหยัง
คิงมากวนตี๋นแฮะ
เอา
ไปไก๋ตี๋น
นั่ง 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 อ่ะ ยำเลย ใส่เกล็ดเลย ลุงชัยใส่เกล็ดเลย
ใส่เกล็ดเลยครับ
ลุงชัยใส่เกล็ดเลย
ใส่เกล็ดเลย
ใส่ มาเบ้ มาใส่ตรงนี้ เดี๋ยว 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 ค่อยๆ กั๋นนับตวยก่ะ หนึ่ง สอง สาม มันบ่มีจังหวะใส่ ถ้าใส่อี้บ่ลำละ หมดสิทธิ์ละ
บ่ลำ คิงบ่ต้องฮาก
ไป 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 มาโกนก่อน มาโกน
โอ้ ยำมา
เอา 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 ลุงชัยยำเลย
จอนอันเตอร์แมท ยังบ่เอาปากมา
เอาปากลืม
แล้วมันได้ไม่โกนแล้ว
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ใจเย็น ใจเย็น ได้กิ๋นแน่นอน
อันนี้นักมวยหมดนะ เดี๋ยวเพิ่นจะอุ้มลงจ้งลงน้ำนะ
โอเค ใช้เวลาโกนประมาณกี่วันครับ คุณพ่อ
กำเดียวครับ กำเดียว
อ๋อ กำเดียวบ่เมินอย่างครับ
อ้าว อาจารย์มา
ถ้วย จอนอันเตอร์แมท ปากยังบ่เอาแม่
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ใจเย็น
ลิ้นเริ่มหวั่นกันแล้วนะครับ ลิ้นเริ่มหวั่นกันแล้ว
เอา ลุงชัยกินซะหน่อยนะ อร่อยปะ
เดี๋ยวผมจะตักหื้อลุงชัยกิ๋นกำเดียวครับ
ถ้ามันเผ็ด
ลุงชัย
บ่เผ็ด
กิ๋นเผ็ดบ่ได้
อร่อยมาก
มันเคี้ยวบ่ได้
เคี้ยวบ่ได้ ซดน้ำซุป
เอาสักคำเดียวก็ได้เอา
เออ น้ำซุป
เสียมา เอามา
เอา จิม จิมลุงชัย เดี๋ยวผมตักหื้อ เดี๋ยวไอ้ขอเข้าไปหน่อย ใครจะเป็นคนจิมคนแรกครับ เดี๋ยวผมจะตักหื้อ จิมมอกน้อยๆ จิมมอกลำนะครับ ครับผม โอเค ใส่จ๊อตตี้ก่อนนะครับ โอเค ใครจะจิมหมอจิมบ่ครับ เดี๋ยวผมตักหื้อเนาะ โอเค มันจิมกำน้อยๆ ปอหมอ ก็หมอ เดี๋ยวผมจิมเพื่อเป๋นน้ำใจ๋ ผมอุตส่าห์เดินทางมาเป๋น 100 กิโลนะครับ เพื่อเดินทางมานะครับ แต่ครับ หมอจิม ถ้าบ่กิ๋นก็ครับหมอ
ไปคิงตักเซอตักแง้ว หื้อเปิ้นกิ๋น
โอ้
เขาตักนะ กำน้อยๆ
โอ้ อย่างผมนะครับ อย่างผมเนี่ยคือบ่หล่อครับ แต่ผมกิ๋นข้าวกำใหญ่ครับ
กิ๋นด้วย
เออ คิงกิ๋นเลย
โอ้ บ่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะเป๋นแรงร้อน ไปอยู่ดูผมบ่ดีครับ เพราะเป๋นคนบ่หล่ออยู่แล้ว แล้วเฮาไปกิ๋นกำใหญ่ มันจะดูแบบบ่น่าดูครับ อย่างหมอนี่เป๋นคนงาม หมอต้องกิ๋นกำใหญ่ เอาอีกกำ
ลุงชัยช่วยก่อน
ไอ้อย่างหมอเนี่ยแตกพักพักพัก เอาไง หมอบ่กิ๋น ลุงชัยฮากเลียดอะกำ
ห้ามมากิ๋น
กำเดียวขอจี้มือผม
ห้ามมากิ๋น ห้ามมากิ๋น
โอ้
ไอ้ควาย
เออ โอเค มากิ๋น เอา โอเค งั้นขอเชิญน้องๆ เลยครับ มากิ๋นด้วยกันครับ เอาเจิญ เออ ใค่หัวเหรอ ใค่ตด
ซุปนี่
ไข่ตด
มา
ท่านลุงเสมตด
โอ้ บ่ใจ้ลุง อ่ะ ก้อยๆ อ่ะ น้องคนเลย